ที่ประหยัดพลังงานนั้นมีหลายอย่าง แต่ที่เห็นแน่ๆและชัดเจนก็คือในการปิดน้ำ ที่ไม่ใช้ หรือใช้อยู่แล้วรั่วซ่อมแซมให้มันดี แล้วก็ปิดไฟซึ่งไม่อาจใช้ซึ่งไม่ใช้แล้ว อย่างเช่นออกจากห้องก็ปิดไฟปิดพัดลมปิดแอร์ ที่ง่ายๆและเห็นชัดเจน
ปิดไฟปิดพัดลมปิด
ถอดปลั๊กทุกครั้งที่เราเลิกใช้แล้ว เช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพวกนี้เราต้องรู้จักถอดปลั๊ก เพราะว่าหลังจากใช้แล้วการที่เราเสียบปลั๊กคาไว้กระแสไฟก็ยังมีการทำงานอยู่ทำให้สูญเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์
ช่วยกันปั่นจักรยานแทนการใช้รถ
อย่าเปิดตู้เย็นค้างไว้ในขณะที่ไม่ได้ใช้งานก็ควรปิดไว้นะคะเพื่อประหยัด
ควรปิดประตูเพื่อเป็นการ save พลังงานแอร์
ต้นไม้เพื่อทดแทนต้นไม้ที่สูญหาย
แทนถุงพลาสติกเพราะว่าตอนนี้ถุงพลาสติกเกลื่อนโลกแล้วนะครับแล้วมันใช้การย่อยสลายได้นานมาก